คือมันบอกยังจิกหูมันไว้
สวัสดีท่านผู้ชม
งามมันกระดูดได้
สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้อง โพดโพว่าลม เบิ่งแหน่พี่น้อง ลม ลม ลมจนง่าไม้หัก เมื่อคืนนี่บ่าวหมีเมือ บ่ฮู้ว่าง่าไม้มันหักทับทาง ง่าบักใหญ่ต้นขี้เหล็ก ขี่รถไปขี่รถไว เบรกนำบ่ทัน หึ่มเข้าไป ดีแต่แบบว่า คันไปชนตรงลำง่าใหญ่มันน่ะ คือสิแบบรถบ่คอหักกับคนนี่ก็ปีนไปหลายเติบ แต่ว่ามันมีแต่ง่าน้อยหั่นเด้ มันชี้ช่างลางอยู่ มันหะหน้า เฮาขี่รถไวผัดบ่ฮู้ว่า นั่นแหละ ขี่รถไวแล้วมันพอไปใกล้มันจั่งเห็นแล้วมันเบรกบ่ทันเนาะ เกือบ กลับมาหนาวมาลมมาเย็นอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ลมแท้ลมว่า สังกะสีก็จนสิไปต้มต่ำต้มต่ำอยู่เบิดคืน เก็บเห็ดขายอีกแล้วท่านผู้ชม แต่ได้บ่หลาย เดี๋ยวนี้เห็ดก็หลายหลาย เขาเจ้าเลาะแซวๆ อยู่ตื่นมา
โอ้ย เห็ดดี
เขาเจ้าขายถูกพร้อมเด้ กิโลละ 30 กิโลละ 50 บาท 40 50 บาท เขาเจ้าขายเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ขายแพงก็บ่ได้
ถุงละ 20 สามถุง 50 แนวนี้เขาจะเอาหลาย เขาจะลุบ ต้องขายแนวนี้มันจึงได้ขาย
เก็บซุมื้อ แต่ว่ามันก็บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อยออกหลายเนาะ ได้มื้อละโล 2 โล หนาวบ่คุณยาย
หนาว
คุณยายก็มานั่งพิงแดดแต่เช้า หลังจากที่เลาะสวนแล้ว ลมแท้ลมว่า หนักกว่ามื้อวานใน มื้อวานนี่ยังบ่ปานใด แต่พอตกกลางคืนมาลมแฮงแฮง ลมหมดไฟดับอีกเด้นี่
แม่นบ่ ดับบ่นี่
มันดับ มันดับแต่เช้าแม่นบ่
มันทับของใหม่ของเก่า
ลมแฮงจนง่าไม้หัก
ลมแบบนี้ไปค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเห็ดเนาะ ก็บ่ดอกใหญ่เก็บซุมื้อ ยกเบิ่งดูซิมอน ถุงละ 20 นี่ยกเบิ่งดู
สามถุง 50
ถุงละ 20 สามถุง 50 บาทนะจ๊ะ
จ้า
ต้องลดพี่น้อง ลดแลกแจกแถม ซั่นแล้วก็ขายบ่ออก ขายบ่ได้ เขาบ่ซื้อ ช่วงนี้เห็ดก็หลาย หม่องเขาปลูกหลาย แม่นเขาขายโล 40 บาท เมื่อวานก็เก็บหมากถั่วไปขายแน่ เสียงลม กลับมาลมมันหนาวอีกแล้ว มารอบนี้แฮงกันหนักกว่าเก่า สิได้จักถุงนี่
ที่มึงได้สองถุง เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ไปขาย ถ้ามึงไปขาย
20 บาท
ไปก็ค่ำแล้ว
ถุงละ 3 ขีดพี่น้อง 3 ขีด 20 ถ้าขายเป็นโลเขาก็บ่ซื้ออีก หนึ่งมันแพง สองมันหลาย ส่วนใหญ่ถ้า 10 20 น่ะ เขาเจ้าซื้อ หมากบวบได้บ่ไปเก็บขายบ่ ยังเห็นหลายอยู่เด้
เก็บเปิด เขาขายอย่างนั้นแกเขาหมักน้อย
แกงใส่บวบแน่ ผักติ้วยังบ่ทันได้ปรุงเนาะ หลายคนบอกว่าใส่ผักติ้วแน่ ใส่ผักอีตู่แน่จั่งซี้ ใส่หมากบวบแน่เขาจั่งซื้อ ซื้อไปพร้อมแกง ผักติ้วบ่ทันปรุงพี่น้อง
เชิญไปตลาดบ้านดงมันว่าขายง่ายกว่าแถวเฮา ไปพุ่นเลย
ขายในตลาดสวนเลาะขายบ่ได้ ไปนั่งแล้วเขาเจ้าก็ขายหลายเจ้าแล้วก็บ่ได้ขาย อันนี้เฮาเลาะไปเรื่อยๆ หม่องเขาบ่ซื้อก็เลาะไป หม่องเขาซื้อก็เขาเจ้าก็ซื้อ
สมัยมัน
ซุมื้อนี้ยุคนี้ต้องวิ่งหาเงินเด้ บ่แม่นสิให้เงินวิ่งมาหาเฮาบ่ได้ ขายอยู่กับที่บ่ได้ บ่ทันกิน เฮาต้องวิ่งหาลูกค้า ยุคนี้สมัยนี้หาเงินยากพี่น้องเนาะ หากินลำบาก คันเฮ็ดธุรกิจเลย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ต้องเฮ็ดบ่คือหมู่ คู่แข่งก็หลาย หาแนวแปลกๆ ใหม่ๆ ปลูกเห็ดหมู่ก็ปลูกตาม ปลูกหมากถั่วหมากแตงหมู่ก็ปลูกตาม จักสิขายให้ไผ ยามนี้น่ะผักหลาย ขายยาก 10 บาทก็ยังขายยาก หมากถั่วหมากแตง
10 บาท มัด 10 บาท
ผักกงผักกาดผักชี มัดส่ำขา มัด 5 บาทนี่บ่มีผู้ซื้อ เมื่อวานตลาดวันอาทิตย์เขาเจ้าเอาไปขาย
แจก
พวกผักน่ะขายบ่ได้เลย บ่มีผู้ซื้อ จักไผสิซื้อของไผ
มัดส่ำพี่แคนป้องพี่แจกค่ะ บ่ได้ขาย
บาดนี้เขาเก็บมาแล้ว เขาบ่ได้ขาย เขาก็แจกฟรี เพราะว่าเก็บไว้มันก็บ่มีผู้กินเนาะ
เอาเมือบ่เฮือนมันก็เน่าคือเก่า
เน่า เขาแจก พอมันได้ลงมาเลย เขาให้
ยาก
แม่มัดหนึ่งอย่ารุ่นเอาได้กันว่าใครก็ไปลงอยู่นานแฟนเขาลกแล้ว เอาตัวเขาลกแล้ว <laughs> นี่ก็เอาว่าจะ เจ้าแจกกันในตลาดเมื่อวาน
ส่วนใหญ่บ้านเฮาก็ปลูกกินเอง ปลูกไผปลูกมันอยู่แล้วเนาะ ถ้าปลูกขายก็ยากแน่
ใส่สิเบิดละปลูกท่อนนี่แหละ
ยามเป็นแพงเลยนะ เขาตกมาป่า ผักป่าเนี่ยเขาออก เขาเป็นราคา เขาเป็นราคาเนี่ย
บ่ให้ลมพัด
เห็ดเขาเจ้าก็ปลูกหลายซุมื้อนี่ มันเลยขายแข่งกัน ขายแพงก็เลยบ่ได้ ขายถูก
มีห้า
ได้จักถุง
หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าถุงจ้า
ได้เก้าถุง เก้าถุงจักบาท ห้าถุงก็ 100 180 บาท เดี๋ยวสิไปเก็บหมากบวบ
เก็บหมากบวบมา
ไปเก็บหยังขายยายรุ่น
150
ฮะ
เขาเฮ็ดทำทงไปบ้านนาโมงละขายเบิดเลย
ขายเบิดละ
ไปซื้อผาดซื้อไปนำเบิดเลย ขายถุง 10 พันเจาะบ่
ยายรุ่นขายแต่เช้า
ขายถุง
ขายถุงละ 15
ใครก็ไปสิซื้อ
เออ ก็แม่นหั่นแหละ
ใครก็กินอิ่มแล้วเขาบ่อยากกินลำหั่นเด้เฮ้ย
สิเก็บบวบไปขายพี่น้อง เริ่มเป็นหลายแล้ว นี่หมากบวบเนาะ หมากบวบเก็บเอาแต่หน่วยอัน หน่วยนี่มันเด้อ นี่ตัดขวัญมันเนี่ย เอามีดตัด ตัดขวัญมันอะ ตัดเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ นี่ท่านผู้ชม หมากบวบพอดีเนาะ มันเป็นหลายอยู่ นี่ เอาซ้ำนี่ตัดโลด เห็นบ่ บวบเราปลูกเองนะจ๊ะ หน่วยน้อยหลายบ่เอา ตัดโลด โอ้ย มันคืออันนี้ นี่ ท่านผู้ชม อันนี้บ่ต้องเอา มันน้อย เอาส่ำนั้นได้อยู่ คันหน่วยใหญ่หลายก็บ่แซ่บพี่น้อง ที่ ตัดโลด ตัวนี้เป็นบวบยาว ตัดโลด หน่วยนี้ก็ตัดโลด นี่ท่านผู้ชม นี่ หมากบวบยาว ตัด มันก็เป็นหลายอยู่ แต่บ่ทันได้ใหญ่ ลมหลายแล้วมันตี ป๊าด หน่วยใหญ่มัน หน่วยนี่จนใหญ่ ปกติก็เก็บอยู่พี่น้อง แต่บ่หลาย บ่ทันได้เฒ่าเด้ มันอันนั้นตัดโลด มันใหญ่ มันงาม เก็บเทื่อละหน่อยเนาะ เก็บโลด มันซ้ำแล้ว มันลมหลายแล้วมันตี อันหน่วยนี่ก็เก็บโลด บวบ นี่ อันนี้เป็นบวบยาว หมากน้อยมันหลายอยู่ นี่ท่านผู้ชม หมากมันคืองอลงงองแรงแงง เก็บไปมันเบิดนี่ เอา หน่วยนี้เฒ่าแล้วนี่ ไอ้ปองแป่ง มันหลายอยู่แต่บ่ทันได้ใหญ่ ท่านผู้ชม นี่ หมากน้อยมันยังเต็ม พอแล้วท่านผู้ชม นี่ บวบ เนาะ กำลังอ่อน บ่หลายดอก ประมาณ 30-40 บาท เก็บไปขายกับเห็ด โพดโพว่าลมพี่น้อง ลมแฮงแฮง ลมมาเป็นหัวเป็นหัว บึ้มบึ้ม เบิ่งในพี่น้องลม โพดโพว่าลม นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี